เตือนคนชอบกินยาคูลท์ต้องรู้คืออะไรไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมติดตามพี่มดตังถั่งซานนะคะ เชื่อว่าหลายคนชอบกินยาคูลท์บ่อยๆ และกินเป็นประจำทุกวันรู้ไหมว่าจะส่งผลอะไรต่อร่างกายของเราคลิปนี้นะคะ มีเรื่องกินยาคูลท์กินยาคูลท์นะคะ กินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ประโยชน์ของยาคูลท์มีอะไรบ้าง หากใครมีปัญหาสุขภาพภาวะเสื่อมต่างๆ ในร่างกาย อย่างเช่น เบาหวานความดันไขมัน เกาต์รูมาตอยด์อ่อนเพลียไม่มีสาเหตุนอนไม่หลับ ภูมิแพ้หอบหืดคืนความสมดุลให้กับร่างกายนะคะ ด้วยวิถีธรรมชาติบำบัดให้ตังถั่งซาร์นช่วยดูแลได้ค่ะ 1. ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์นะคะ ชนิดดีให้กับร่างกายของเรา ให้ประโยชน์ต่อร่างกายมากๆนะคะยาคูลท์ 2นะคะ ช่วยรักษาความสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ 3นะคะ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในร่างกายที่ให้โทษต่อร่างกายของเรา 4นะคะ ช่วยลดอาการท้องผูกท้องเสียได้นั่นเองค่ะ ยาคูลท์มีประโยชน์ทานนะคะ 5. ลดการสร้างสารพิษจากจุลินทรีย์ที่ไม่ดีนะคะ ลดอาการอักเสบในร่างกายของเรานะคะ 6. ช่วยระบบลำไส้ทำงานได้ดี แล้วก็ระบบขับถ่ายได้ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่ท้องผูกทานยาคูลท์ได้เลยนะคะ 7. ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย 8 นะคะ ช่วยลดการติดเชื้อและก็ต่างๆนะคะที่ก่อให้เกิดของโรคผิวหนัง เช่นแผลพุพองรวมถึงทั้งภูมิแพ้ผิวหนังและประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับยาคูลท์ทานวันละ 1 ขวดก็พอนะคะ ทานได้ตั้งแต่เด็ก 1 ขวบนะคะ ขึ้นไปผู้ใหญ่เราก็ทานได้1 วันต่อ 1 ขวดนะคะ